ร้านทรงไทยบาร์เบอร์ by ช่างต้น ร้านตัดผมชายสมุทรปราการ บริการตัดผมชายและแกะลายผม สนใจจองคิวตัดผมโทร 0830438994 อยากหล่อก็โทรมานะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตัดหรือว่าการไถไล่เฟดนะครับ แต่ก่อนจะไปชมวิธีการตัดนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะครับ โดยคลิปนี้นะครับผมก็จะตัดเป็นทรง Mid Fade หรือว่า Medium Fade นะครับ ซึ่งทรงนี้ก็จะเป็นเฟดกลางนะครับ ก็คือเฟดที่ไม่ต่ำหรือว่าไม่สูงจนเกินไปสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะทำการแบ่งผมกันก่อนนะครับ เวลาแบ่งผมนะครับ เราก็จะแบ่งตั้งแต่มุมหน้าผากนะครับ ไล่จากขวาวนไปจบซ้ายนะครับ ผมจะแบ่งรอบหัวเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการแบ่งผมกันเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์2นะครับ มาทำการไถขึ้นทรงเลยนะครับ โดยเวลาไถนะครับ ฐานทรงก็จะเหมือนทรง undercut ปกติที่เราตัดกันนะครับ ไม่ว่าเราจะขึ้นทรงเบอร์2หรือเบอร์3ก็ได้นะครับ อยู่ที่ความต้องการของเรานะครับ ว่าเราต้องการที่จะให้แนวผมด้านข้างเนี่ยหนาประมาณไหน ถ้าอยากจะให้ยาวกว่านี้ก็จะใช้เบอร์3ขึ้นทรงนะครับ แล้วค่อยมาไล่เฟดทีหลัง ส่วนตัวผมนะครับ ผมก็จะชอบเบอร์2นะครับ ผมก็จะใช้เบอร์2ขึ้นทรงเป็นหลักเลยนะครับ หลังจากที่เราไถขึ้นทรงกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์2เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้หวีใหญ่เนี่ยมาเก็บขอบบริเวณด้านข้างนะครับ โดยเวลาที่เราเก็บขอบนะครับ เราจะวางให้สันหวีเนี่ย แนบกับแนวผมด้านข้างนะครับ ก็คือเราจะยึดแนวผมด้านข้างเนี่ยเป็น guideline เราจะไม่วางหวีลึกเข้าไปกว่าแนวผมเบอร์2หรือว่าเบอร์อะไรก็แล้วแต่ที่เราไถขึ้นทรงไว้นะครับ แล้วยกหวีขึ้นตรงๆนะครับ โดยยกให้ตำแหน่งสันหวีหรือว่าตรงโคนหวีเนี่ยไปอยู่ตรงจุดที่เราต้องการจะเก็บหรือว่าจะตัดนะครับ หลังจากที่เราเก็บขอบกันเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์0นะครับมาไถเพื่อสร้างขอบเบอร์0กันก่อนนะครับ โดยเวลาไถนะครับ เราก็จะไถ ให้แนวผมเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันรอบหัวเลยนะครับ โดยเกณฑ์การไถด้านหลังนะครับ ผมก็จะไม่ไถขึ้นไปสูงกว่า ครึ่งใบหูนะครับ ด้านหลังเนี่ยผมจะไถประมาณครึ่งใบหูเท่านั้นนะครับสำหรับขอบเบอร์0นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรามาไล่เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับการไถเบอร์0นะครับหรือว่าการไถสร้างขอบเบอร์0เนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าผมจะไม่ใช้วิธีการคว่ำหน้าปัตเตอร์เลียนแล้วจิกจิกจิกเป็นขอบนะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้เหมือนกันนะครับแต่เวลาเรามาเก็บขอบเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการไถก็คือเราจะไถปกติเลยแล้วเราเผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นให้อยู่ในระดับเดียวกันนะครับความสูงเท่ากันหมดรอบหัวนะครับวิธีนี้ก็จะทำให้เราเก็บขอบง่ายกว่าการคว่ำหน้าปัตเตอร์เลียนแล้วจิกเป็นขอบนะครับ หลังจากที่เราไถสร้างขอบเบอร์0เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้หวีใหญ่นะครับมาเก็บตั้งแต่แนวขอบเบอร์0เพื่อขึ้นไปเชื่อมกับแนวผมเบอร์2ที่เราไถขึ้นทรงไว้นะครับเราจะใช้หวีใหญ่เนี่ยแทนเบอร์ 1.5 นะครับ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการเฟดอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมเอามาฝากทุกๆคนซึ่งวิธีการทำเนี่ยมัน ทำได้หลายแบบนะครับหลายแบบแล้วก็หลายขั้นตอนนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับแบบไหนที่มันง่ายแบบไหนที่เราสะดวกเราก็เลือกใช้แบบนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับการวางหวีนะครับเราจะใช้หวีใหญ่เนี่ยวางแนบเฉพาะส่วนด้านล่างส่วนตำแหน่งที่มันสูงขึ้นไปอีกเนี่ยเราก็จะเริ่มเผยหน้าหวีขึ้นเหมือนเผยหน้าปัตเตอร์เลียนนะครับโดยใช้ปัตเตอร์เลียนเนี่ยไถเฉียงเก็บงานไปเรื่อยๆนะครับปัตเตอร์เลียนมีหน้าที่แค่ตัดผมให้ขาดเท่านั้นนะครับส่วนหัวใจหลักก็จะอยู่ที่การเผยหน้าหวีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์1นะครับเบอร์1นะเบอร์1มาไถตั้งแต่แนวตีนผมด้านล่างหรือว่าเป็นขอบตั้งแต่ขอบเบอร์0นะครับไถแล้วเผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นไปเชื่อมกับแนวหวีที่เราเพิ่งตัดไปเมื่อกี้นะครับโดยการไถนะครับโดยลักษณะการไถหรือว่าการวางปัตเตอร์เลียนนะครับผมจะวางปัตเตอร์เลียนแค่ครึ่งหน้านะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะเผยอขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้วเกณฑ์การไถนะครับสำหรับการเชื่อมฟันรองไม่ว่าจะเฟดหรือว่าไม่เฟดก็แล้วแต่นะครับเราจะไถในลักษณะเดียวกันหมดเลยก็คือเราจะไถปัตเตอร์เลียนให้เฉียงขึ้นไปด้านบนนะครับเราจะไม่ไถขึ้นแบบตรงๆนะครับเราจะไถเฉียงปาดขึ้นไปด้านบนวิธีนี้จะช่วยให้การเชื่อมของแนวผมเนี่ยง่ายขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากตัดออกมาเนี่ยผมก็จะเป็นขอบน้อยนะครับการวางปัตเตอร์เลียนถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยากให้ทุกคนตั้งใจดูการวางองศาปัตเตอร์เลียนในจุดต่างๆให้ดีๆนะครับมีประโยชน์แน่นอน หลังจากที่เราไถกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์1เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ 0.5 นะครับมาเก็บหรือว่ามาลบขอบแนวฟันปัตเตอร์เลียนเบอร์0ที่เราไถสร้างกรอบไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับจากในคลิปนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าบริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะแทบไม่เหลือขอบเลยหลังจากที่เราไถเบอร์ 0.5 ไปนะครับสาเหตุหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราไถเผยหน้าปัตเตอร์เลียนตั้งแต่เราไถเบอร์0นะครับเราไม่ได้ไถมาจิ้มจิ้มจิ้มเป็นขอบไว้นะครับเราเผยหน้าปัตเตอร์เลียนเวลาเราไถ จะทำให้เราเก็บขอบง่ายนะครับส่วนจุดที่มีปัญหาก็จะเป็นตรงช่วงหลังใบหูที่จะเป็นหลุมแทบทุกคนเลยอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เราก็จะขยี้หนักหน่อยแล้วก็ตรงช่วงท้ายทอยนะครับซึ่งจะเป็นจุดที่ผมเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็เส้นใหญ่กว่าด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นก็จะลบขอบยากกว่าด้านข้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมาเน้นเป็นบางจุดส่วนด้านข้างไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับวิธีการไถนะครับแต่ละเบอร์เนี่ยก็จะใช้วิธีเดียวกันหมดเลยนะครับผมก็จะวางครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนเหมือนเดิมนะครับแล้วไถเฉียงขึ้นไปเชื่อมกับแนวผมด้านบนนะครับโดยจุดไหนที่เราต้องการที่จะเก็บจุดที่เป็นหลุมนะครับเราก็จะตะแคงปัตเตอร์เลียนเข้าไปเก็บนะครับเนื่องจากตรงมุมปัตเตอร์เลียนเนี่ยมีฟันรองที่หนากว่าจุดอื่นนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้ปัตเตอร์เลียนเนี่ยกินผมน้อยลง แต่เราก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าแต่ละเบอร์เนี่ยมีความสูงในการไถไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไถเบอร์ 0.5 เนี่ยถึงเราจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันดำมันอะไรยังไงเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งลากเบอร์ 0.5 ขึ้นไปเก็บนะครับเพราะว่า มันจะทำให้แนวผมด้านบนนะครับถูกทำลายไปก็คือระดับความยาวมันจะไม่ได้นะครับทำให้ส่วนที่เป็นเงาเนี่ยหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเราค่อยมาเก็บทีหลังนะครับ 0.5 จะมาลบเฉพาะตรงขอบผมเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราไถกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ 0.5 เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์ 0 สไลด์ฟันนะครับมาเก็บงานต่ออีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับแล้วก็จะเป็นการเก็บ เน้นบางจุดนะครับเน้นเป็นเฉพาะบางจุดที่เบอร์ 0.5 ลบขอบไม่หมดนะครับเราจะใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์ 0 สไลด์ฟันเนี่ยมาเก็บงานซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับต่อจากฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ 0.5 นะครับ โดยลักษณะการไถหรือว่าการวางองศาปัตเตอร์เลียนนะครับผมก็จะทะแยงเก็บเหมือนเดิมนะครับโดยเราจะตะแคงปัตเตอร์เลียนนะครับ เราจะใช้ครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนแนบหัวลูกค้านะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บขยี้ไปเรื่อยๆนะครับขยี้ไปเรื่อยๆให้เราใช้จินตนาการเหมือนเวลาเราระบายสีนะครับเราระบายสีเนี่ยเราขยี้ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงการไถปัตเตอร์เลียนนะครับเวลาไล่เฟดหรือว่าเชื่อมฟันรองก็เหมือนกันนะครับใช้ฟันรองเนี่ยขยี้ ด้านบนเราไม่ต้องการให้แนวผมถูกตัดออกไปเยอะอยากให้เป็นเงาสะท้อนลงมาเราแนบเฉพาะด้านล่างแล้วเราก็เผยขึ้นเผยขึ้นนะครับคือเวลาตัดผมเนี่ยก็ต้องใช้จินตนาการนิดนึงสำหรับบางจุดที่เราใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์ 0 สไลด์ฟันไปเก็บแล้วขอบยังไม่หายหรือว่าปัตเตอร์เลียนไม่กินผมนะครับผมก็จะโยกตัวปรับฟันขึ้นมาอยู่ในระดับกึ่งกลางนะครับเป็นเบอร์ 0.3 นะครับเก็บเพื่อให้ฟันปัตเตอร์เลียนเนี่ยกินผมได้สั้นขึ้นนะครับก็จะโยกปรับไปปรับมาอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะมาถึงวิธีการเก็บงานขั้นสุดท้ายนะครับโดยผมจะใช้กรรไกรฟันปลานะครับมาเดินคู่กับหวีใหญ่โดยเราจะไล่จากด้านล่างไล่ขึ้นไปด้านบนและก็จะใช้เทคนิคการเผยหน้าหวีเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราใช้ปัตเตอร์เลียนเก็บงานเลยนะครับแต่เราจะเปลี่ยนจากปัตเตอร์เลียนเป็นกรรไกรฟันปลาซึ่งกรรไกรฟันปลาก็จะไม่ตัดผมสั้นทั้งหมดจะทำให้แนวผมเนี่ยบางลงเท่านั้นนะครับซึ่งก็จะทำให้จุดที่เป็นสีดำเข้มๆหรือว่าตรงที่เป็นหลุมเนี่ยถูกซอยออกไปพอถูกซอยออกไปเนื้อผมก็จะยังอยู่นะครับเพียงแค่จะบางลงสีก็จะจางลงเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะไล่เก็บงานอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบรอบหัว ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการกั้นขอบบริเวณด้านข้างนะครับโดยเวลาที่เราไถหรือว่าเราตัดเฟดนะครับซึ่งด้านล่างเราไถเกลียนอยู่แล้วเราจะไม่จำเป็นต้องไปกันซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับบริเวณตรงช่วงหลังใบหูหรือว่าตรงช่วงท้ายทอยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะกันเฉพาะตรงจอนและก็ตรงหน้าผากเท่านั้นนะครับส่วนเวลาที่เรากันหน้าผากนะครับอย่ากันขึ้นไปลึกนะครับก็จะ กันเฉพาะตรงช่วงลายผมหรือว่าลูกผมเส้นเล็กๆเท่านั้นนะครับส่วนแนวผมด้านบนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปตัดออกเลยนะครับเพราะว่าเวลาผมขึ้นเนี่ยมันจะไม่สวย ส่วนตีนผมหรือว่าตรงไหนที่เรายังเห็นว่าไม่เนียนนะครับผมก็จะใช้หวีเล็กเนี่ยมาเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งทุกคลิปก็จะเห็นว่าผมจะถือหวีเล็กติดมืออยู่ตลอดนะครับเพราะว่าเวลาเราเจอจุดที่เราต้องการจะเก็บเนี่ยเราก็จะใช้หวีเล็กเก็บซึ่งหวีเล็กก็จะเป็นหวีที่ ครอบคลุมคือครอบจักรวาลใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ หลังจากที่เรากันขอบบริเวณด้านข้างนะครับ หรือว่าตรงจรเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะมาซอยผมบริเวณด้านบนนะครับ โดยการซอยผมด้านบนนะครับ เราก็จะซอยสร้างกรอบทรงก่อนนะครับ เนื่องจากเราไม่ต้องการที่จะซอยให้ด้านบนกับด้านข้างเนี่ยเชื่อมต่อกันเหมือนรองทรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาซอยสร้างกรอบทรงเพื่อกำหนดจุดตกของแนวเส้นผมนะครับ เวลาลูกค้าปล่อยผมลงมาเนี่ยผมด้านบนอยากจะให้ตกลงมาคลุมด้านข้างยาวประมาณไหนนะครับ เราสามารถกำหนดได้ ตรงจุดนี้ที่เราเริ่มสร้างกรอบทรงนะครับ โดยเกณฑ์นะครับ เราก็จะซอย ด้านหลังค่อยๆเทลงมาด้านหน้านะครับ ก็คือด้านหน้าเนี่ยจะต้องยาวกว่าด้านหลังนะครับ อย่างในคลิปนะครับ คือส่วนด้านข้างเนี่ยเวลาเทลงมาจะอยู่ประมาณหางคิ้วพอดีนะครับ เราจะทำเหมือนกันทั้ง2ฝั่งซ้ายและก็ขวาเลยนะครับ คือเราจะเริ่มสร้างกรอบทรงให้เสร็จก่อนทั้ง2ฝั่ง แล้วไปซอยไล่ layer กันด้านบน ในช่วงเวลาที่เราสร้างกรอบทรงเนี่ย ผมก็จะหนาเป็นก้อนเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ เราดูเฉพาะแนวผมที่ตกลงมานะครับ ให้แนวผมเนี่ยเทลงไปอยู่ในระดับเดียวกัน ไม่ใช่สูงมั่งต่ำมั่งสูงมั่งต่ำมั่ง อย่างนั้นจะไม่สวยนะครับ หลังจากที่เราซอยสร้างกรอบทรงกันเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะมาซอยไล่ layer ด้านบนนะครับ โดยเวลาซอยนะครับ เราก็จะคีบทีละช่อนะครับ โดยไล่จากด้านหลังมาด้านหน้า ส่วนตรงมุมหน้าผากเนี่ยผมจะยังไม่ซอยนะครับ ผมจะมาเก็บทีหลังนะครับ เราจะเหลือตรงมุมหน้าผากไว้ทั้ง2ด้านนะครับ เวลาซอยเราก็จะเริ่มจากแนวผมด้านข้าง แล้วยกแนวผมที่เราสร้างกรอบทรงไว้ขึ้นมาเป็นเกณฑ์หรือว่าเป็น guideline นะครับ แล้วซอยไล่เชื่อมไปเรื่อยๆจนรอบหัวนะครับ เริ่มจากแถวด้านข้างก่อนแล้วไปตรงกลางนะครับ ตรงกลางแล้วก็ไปจบอีกฝั่งหนึ่งตาม step เลยนะครับ หลังจากที่เราซอยจนได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะใช้กรรไกรฟันปลานะครับ มาซอยบริเวณตรงช่วงปลายผมเพื่อให้ปลายผมของลูกค้าเนี่ยดูพลิ้วดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะซอยไม่ซ้ำอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะว่ากรรไกรฟันปลาสามารถตัดผมให้สั้นลงได้ ถ้าเกิดเราซอยย้ำๆเป็นเวลานานๆ หรือว่าซอยหลายๆทีนะครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตัดทรง Mid Fade หรือว่า Medium Fade นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับช่างใหม่ๆหลายๆคนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็อย่าลืมไปติดตาม Facebook Fanpage นะครับทรงไทยบาร์เบอร์ by ช่างต้นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ